เมนูมื้อนี้ตอนใกล้สิสิ้นเดือนเฮาสิคิดฮอดเป็นพิเศษ มื้อนี้ไปเห็นดอกมะฮุ่งอยู่ข้างเฮือนก็เลยว่าสิเอาไปกินกับแจ่ว เมนูที่เฮาสิเฮ็ดมื้อนี้ก็คือน้ำพริกปลากระป๋อง แต่ก่อนที่เฮาสิไปเฮ็ดแนวกินก็ไปหาเก็บผักก่อนจ้า อันนี้ก็สิเป็นดอกหมากหุ่งเนาะจ้า เป็นดอกหมากหุ่งโตผู้ แล้วก็ผักผงชูรส มาฮอดนาก็สิมาต้มหน่อไม้ไล่ไว้ก่อนจ้า เพื่อสิจืดกะดนเติบ ใบผงชูรสที่เฮาได้มาเฮาก็สิมาปอกออกซะก่อนเนาะจ้าพี่น้อง หม่องก้านนี่มันสิแข็ง พอปอกแล้วเอาไปต้มจ้าพี่น้อง หวานหวาน หลังจากที่เฮาค้างหม้อหน่อไม้ไว้ก็สิมาเก็บหมากพริกจ้า หมากพริกพี่น้องถามมาหลายๆ เนาะจ้า ช่วงนี้บ่สุกเลย ไปหาเสิร์ชเบิ่งเนาะจ้า เพิ่นบอกว่าเป็นหมากพริก มื้อนี้ได้หมากเล็บไหม้มางามๆ จ้า เป็นสีเขียวอ่อน หมากเล็บไหม้มันบ่คือในนาแม่จ้าพี่น้อง อันนี้มันสิเป็นสีเขียวอ่อน รู้สึกว่ามันกรอบกว่านะจ้าพี่น้อง บ่รู้ว่าคิดไปเองหรือบ่ ปลากระป๋องมื้อนี้เฮาก็สิใส่สองกระป๋องเด้อจ้า ก็สิเอาหมากพริก หอมแดง กระเทียมเนาะจ้าพี่น้อง ไปคั่ว มาปอกล้างทำความสะอาดเนาะจ้า แล้วก็มาตำใส่ปลากระป๋อง เครื่องปรุงที่เฮาปรุงเนาะจ้า ก็สิมีน้ำปลา ปลาแดกจักหน้อย แล้วก็ผงนัว แล้วก็ใส่ใบผักจ้า อีหลีแล้วปลากระป๋องเพิ่นก็แซ่บอยู่แล้วเนาะจ้า เฮาก็สิเพิ่มจักหน้อย บาดนี้เฮาก็สิค้างหม้อไว้ แล้วก็สิไปหายอดผักจ้า ยอดผักที่กำลังเก็บอยู่ก็เป็นต้นมันแก้วจ้า ได้ลองแล้วก็แซ่บจ้า มันสิออกหวานๆ เด้อจ้าพี่น้อง กินได้ ก็สิลวกหมากกระเจี๊ยบกับใบผงชูรสนำ ดอกบักหุ่งโตผู้หอมๆ จ้าพี่น้อง เอาไปลวกจักหน้อย มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
มาจ้าพี่น้อง น้ำพริกปลากระป๋องเนาะจ้า นี่ อู้ กลิ่นหอมๆ เด้อจ้า ยาวแฮง ได้ดอกหมากหุ่งพร้อมจ้าพี่น้อง งามงาม กลิ่นก็หอมพร้อมจ้า ไผเคยกินแหน่จ้าพี่น้อง ดอกหมากหุ่ง ดอกไม้หมากหุ่งจ้าพี่น้อง ไผเคยกินบ่น้อ เออ แรกคือกันจ้า แซ่บ กินกับพวกป่นพวกลาบก็คือสิคักจ้ะ ดอกมะฮุ่งโตผู้ หอมหอม หอม ขม อันนี้ต้มบ่ถึงนะจ๊ะพี่น้อง แป๊บเดียว ของเจ้าของคือบ่เขียวแบบนี้ กรอบมาก พี่น้อง ไผมักขมลองเบิ่งเด้อจ้ะ แซ่บเด้กุ้งว่า บ่ขมส่ำใบกับหมากน้อยนะจ๊ะพี่น้อง หมากน้อยขมกว่า ดอกหมากหุ่งจ้าพี่น้อง แซ่บ ตัวผู้มันหอม ต้นผงชูรสจ้ะพี่น้อง แซ่บ แซ่บปลากระป๋อง เจ้าเพชรลองเบิ่งด้วยเหรอ ดอกมะฮุ่งตัวผู้